เจ็ดสิบ กว่า เจ็ดสิบ session เนี่ยมีอะไรบ้างอาจารย์ ยกตัวอย่างก่อนแล้วกันว่าความรู้ต่างๆที่มากมาย อาจารย์บอกว่าโอ้บางอย่างเนี่ยเราทำงานมาเรียนมาขนาดนี้ยังยังยังนึกไม่ถึงว่าเอ๊ะ
มี ไม่เคย ใช่ ใช่
ยังมีสิ่งที่เราไม่รู้อีกเยอะมากเลย
อีกเยอะมากเลยครับจริงๆเกือบเกือบจะทุก
ฮะ
session เนี่ยผมไม่ค่อยรู้ฟังแล้วผมก็เอ๊ะเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะ
ฮะ
หลายๆอย่างก็จะเป็นประโยชน์สำหรับการไปหางานเพิ่มเติมนะครับเช่นพวกสตาร์ทอัพเขาก็จะมาคุยให้ฟังว่ามันมีงานอะไรที่เราไปทำได้บ้าง
ครับ อืม
มีงานอะไรที่ไปทำเสริมได้บ้างนะครับ
อืม
มีจักรยานมีจักมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเนี่ยจะไปทำอะไรได้บ้างที่หาตังค์ได้ใช่ไหมครับพวกการแพทย์เขาก็จะมาคุยให้ฟังว่าในสถานการณ์อย่างเงี้ยควรจะใช้วัคซีนยังไงลองโควิดเป็นยังไง
สองล้อเนี่ยฮะ อืม
รวมถึงเรื่องอื่นๆเช่นมีเรื่องของอาการข้อเข่าเสื่อมข้อเสื่อมต่างๆเป็นยังไงหรือไปถึงเรื่องของเอ่อมีเรื่อง
ครับ
transgender ด้วยนะครับ
อืม
แบบตัวยังไงถ้าเป็นมีคนในครอบครัวที่รู้จักเขาเป็นคนข้ามเพศนะครับ
อืม
มีเรื่องของการใช้ยาฆ่าเชื้อโรคยาปฏิชีวนะเรื่องของความรู้ซึ่งเรามีมหาวิทยาลัยเกือบยี่สิบแห่ง
ฮะ ครับ
มาร่วมกันให้ความรู้แล้วก็มีกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงเกษตรกระทรวงแรงงานกรมฝีมือพัฒนาฝีมือแรงงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเยอะแยะมาหมดเลยครับมาร่วมกันให้ความรู้ความรู้ที่ได้ก็เช่นความรู้ในเรื่องของเอ่อสมุนไพร
อือฮึ ฮะ อือฮึ
ความรู้ในเรื่องของ เอ ไอ
ฮะ
ความรู้ในเรื่องคอมพิวเตอร์รวมความรู้เรื่องทักษะในการทำงานความรู้ว่าเออเราจะแก้ปัญหาสถานการณ์เฉพาะหน้ากันยังไงบ้างซึ่งทักษะอย่างนี้บางทีเราไม่มี
อื
เราจะมีความรู้อื่นแต่เราไม่มีทักษะพูดเยอะแยะไปหมดเลยคุณวรศักดิ์มันมันผมฟังแล้วผมยังโอ้สนุกมากเลย
ม ครับ ครับ อันนี้เข้ามา live talk เลยใช่ไหมอาจารย์เขาจะมาไลฟ์สดๆในแต่ละวันแต่ละวันตั้งแต่วันที่สี่มาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็จะแบ่งเลยใช่ไหมอาจารย์ว่าวันไหนมีอะไรบ้างและวันไหนใครจะเป็นคนมา talk ให้เราฟัง
มีตมีตารางให้เลยครับใช่ครับ
มีตารางเลยใช่ไหมครับคือทุกอย่างภาพรวมเนี่ยในในเจ็ดสิบกว่า
ก็
session เนี่ยมันก็จะเห็นว่ามันครอบคลุมในในในเกือบทุกบริบท
ใช่ ทุกเรื่องทุกเรื่องเลยครับทุกเรื่องเลยครับการ
ในสถานการณ์ปัจจุบันณขณะนี้ ถูกไหมฮะสตาร์ทอัพมาเพื่ออะไร
การเงินธนาคารมาทุกธนาคารบริษัทประกันมา
อืม ฮะ
การออมทรัพย์การแบ่งการเก็บเงินทำยังไงการกู้มีหนี้แล้วทำยังไง
อือฮึ
สารพัดเลยครับรวมทั้งรวมถึงเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับ
ครับ
ก็มาดูมีเรื่องของทำยังไงให้ทำให้ที่พักของเราเป็นบ้านที่มีความสุข
อื
นะหรือว่าการปรับปรุงที่อยู่อาศัยทำยังไงที่ไม่ใช้ราคามากนะครับ
ม ฮะ ครับ ก็คือเอาเป็นว่าใครบางโปรแกรมคุยไปแล้ว talk live ไปแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นใครถ้าเกิดว่าอยากจะไปฟังย้อนหลังก็สามารถเข้าไปฟังได้ที่ดับเบิลยู
ใช่ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เพื่อนพึ่งพา ดอท คอมแต่
ครับซึ่งเมื่อกี้เขาขึ้นให้ดูแล้วเนี่ยครับจะเห็นว่าเป็นตารางต่างๆพอเข้าไป
ใช่ฮะ อือฮะ
ที่โซน อ่ะ เราเข้าไปตามก็ได้นะครับอันนี้
อ่ะ อ่ะเราเข้าไปตามดูอ่ะโซนไหนอาจารย์ไปโซนไหนดี
ครับ ถ้าเราไปที่โซนหนึ่งเนี่ยครับเข้ามาปุ๊บข้างบนก็จะเป็นไลฟ์นิดเดียวครับ
อ่าฮะ
ลงมานิดนึงครับข้างบนก็จะเป็น ส่วนของไลฟ์
ไลฟ์นะครับว่าจะไลฟ์เรื่องอะไรบ้างถูกไหมฮะ
นะครับที่เห็นกันเมื่อกี้ อ่าอันนี้ถ้าไลฟ์ก็จะอยู่ในช่วงนี้ท่านกดเข้าไปเลยถ้าขึ้นมามีไลฟ์อยู่ท่านกดเข้าไปฟังเลยเนี่ยครับ
อ่ะ อืม ฮะ
นะครับ
อ่ะ
แล้วถ้าถ้าเลื่อนขึ้นมานะครับท่านเลื่อนขึ้นมามันก็จะมี
มีให้เลือกอีกเยอะ
ความเรื่องของพึ่งพาความรู้พึ่งพาอาชีพพึ่งพาสตาร์ทอัพพึ่งพาการเงินที่ปรึกษาการเงินพึ่งพาการแพทย์ที่อยู่อาศัยท่านอยากสนใจว่าอันไหนมี
ครับ
พูดเรื่องอะไรวันที่เท่าไหร่ก็คลิกเข้าไปดู ถ้าสิ่งที่ท่านสนใจมันผ่านไปแล้วเขาก็มี
อืม ฮะ ย้อนหลัง
ให้ท่านดูว่าย้อนหลังถ้าเป็นสีม่วงๆเนี่ยครับแล้วผ่านไปแล้วท่านก็คลิกย้อนหลังกลับไปดูได้
อ่า
แต่ย้อนหลังนี่อาจจะต้องสักยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจากนั้นนะครับถึงจะย้อนหลังกลับไปดูได้
ครับ ฮะ
เนี่ยครับได้ทุก session เลย
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นอันที่ ที่อยากให้เข้าไปฟังมากเพราะว่าผมไม่เคยเห็นว่ามันมีงานไหนที่
อืม
รวม
องค์ความรู้นะ
องค์ความรู้ทั้งมหาวิทยาลัยคณะแพทย์
ครับ
สตาร์ทอัพสมาคมสตาร์ทอัพไทย สถาบันการเงิน
อือฮึ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัย สารพัดเลยครับที่มันอยู่หน่วยงานต่างๆเกือบเจ็ด
ฮะ
หกสิบเจ็ดสิบหน่วยงานเนี่ยมาร่วมกัน
ครับ อืม